ไปเบิ่งเห็ดฟาง ไปเบิ่งเห็ดฟางค่ะ เห็ดเฟียง เห็ดฟาง
งาม
โอ้
โอ้เสียงมาตรฐานวัด
<laughs>
เสียงมาตรฐานวัดจะสิบ่ออก
โอ้ เปิดแปลงเดียวเตะ
แปลงนึงเปิดแล้วบ่บ่ว่าบ่มันหน่อย มันหน่อยคือกัน
ตี
มันเกิดที่กันแล้วมันถึงบ่หลายที่เสียง
ยังไม่ถึงเวลาเก็บ
โอ
นี่
้ อันนี้คือปลูกด้วยฟาง
เดี๋ยวเขาเบิ่งปลูกด้วยทั่วอีก
เดี๋ยว
ทั่วนี่ตัวนี้
มันแหลกอีข้ามอีนี่อีเหี้ย บ่ได้
เพียมาเบิ่งทั้งเพีย
เสียสิได้สิบโลอยู่แปลงนี่
ขุดเบิ่งดูล่ะ
ตี
คาดว่าแปลงนี้จะได้สิบสิบโลได้
โอ้ อันอันดอกน้อยๆ จีน้อยๆเลยค่ะ
มานี่มานี่
โห ปาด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 
นกเลยปลูกได้ไหนเจ้าก็หาเสียมันให้อีนกนี่เตี้ยเขาปลูกน้ำกัน
ปาด
นั่นคือประมาณ อันนกล่ะเบิ่งตัวนี้เบิ่งเอาเปลี่ยนตัวนี้เบิ่ง
มันที่ไปช้ำช่องอย่างนั้นอ้ากัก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 ทั่วป้า
ว่าจะเก็บได้หรอท่านเก็บได้หรอ
เบิ่งค่ะ
ผักนี้
ดอกนี่ทอกำปั้นเลยนี่
เก็บทั่วมาฐานกันตัวนี้
โอ้โหพูดอะค่ะ จีน้อยๆจีน้อยๆก็หลาย
เออสวยงามสีขาวอยู่ตัวนี้
หลายคัก
เก็บไปละ
หลาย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 
ห้าห้ามื้อนี้มันห่อนแห้งเนาะ
อืมทอดเอา
โอ้
โอ้
โหอยู่
ว้าวอยู่
โยโย
ทั่วมาตรฐาน
อันนี้จาก เห็ดทั่วค่ะนี่
อืม
ปลูกเอา
มาเบิ่งบ่
เอาเปลือกถั่วปลูก
มาเบิ่ง มาเบิ่งมันคุ้มหน่อยยังบ่ทันพอเก็บมาเบิ่งแหมเปิดให้เบิ่ง
ยังไม่ได้พอเก็บมาอื่น ไปดู
เบิ่งดูนก
โอ้ย
ให้อีกป่ะ
งามปลูกปลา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 
นี่ อันนี้เห็ดทั่วนี่
นี่
นี่
โอ้อันนี้
ว้าว
บ่
เห็ด
มาตรฐาน
พอเก็บมืออื่น
ถั่ว
ว่ามืออื่น
ปลูกเอาเปลือกถั่วปลูกนู่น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 อู้จีน้อยๆได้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 
เปลือกถั่วเหลือง มืออื่นชัวชัวผลผลผลให้คัก อืมมืออื่นนี่ ถั่ว
โอ้
ถั่วเขียวบดเปลือกถั่วเขียว
ต้องเปิดอากาศกว้างๆว่าติเขาว่าจัง จังบ่ดำ
อืม
เอามือ
ห่วงห่วงแห้งน้ำไฟแห้ง
อันนี้ปลูก ปลูกได้จากมือแล้ว
มื้อนี้มื้อที่เก้าโอ
โอ้
เปิดวันที่
้
เออโอเค
ยี่สิบหกอืม โอเคอยู่
ปลูกวันที่ยี่สิบหกวันนี้วันที่เก้า
อืม
งาม
เปิดอากาศได้จากมือแล้ว
สองมือนี่ล่ะ
ปลูกเปิดอากาศได้สองมือนี้
นกข้างที่เบิ่งนั่นล่ะ มืออื่น
แสดงว่าเปิดอากาศ
มืออื่นพวกเจ้าเป็นหาบเด้อ
หาบละ
มือเออ <laughs> เปิดอากาศเออ
ไม่ได้ตีมาตีสี่เลย
ตีสี่ผลละ
เออ
ตีสี่ตีห้า
คืออยู่เออ
แสดงว่าปลูกได้เจ็ดมือปลูกเปิดอากาศเป็นบ่
อืม
หกมือหกมือเปิดอากาศ
หกมือเปิดหกหกมือ
มือที่เจ็ดที่แปด
เปิดอากาศหลังหลังเปิดอากาศได้สองมือ
อืม
มาดูอีกที
เป็นมือเออมันที่รวมกันอยู่บ่ถึงสิบมือ
ใส่ใส่อั่นเฟียงปลูกจากแปลง
สอง
ลองเปลี่ยน
สองแปลง
เปลี่ยนเก่ารอให้มันเบิด
เลยสิกันไว้
เสียงเบิด
อีกอีกแปลงหนึ่งอยู่ไส
นั่น
เดี๋ยวเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เปิดแล้วมัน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 ทันได้ไง
มันบ่ทันพอเก็บ มันมีอยู่มันคือบ่พอเก็บคือแปลงนี่
ปลูกพร้อมกันติ
ปลูกพร้อมกัน
พร้อมกันมื้อเดียวกัน
เอาเป็นสั้น
มันเป็นสั้นละ
มันบ่ได้ว่าพร้อมกันหมดทุกอย่างทุกอย่าง
อืม
ออกออกที่หลังก็มีแต่แปลงนั้นตัวนั้นส่วนนั้นบ่ออกมื้อนี้ยังออกเบิดแล้วกูแปลงแรก
ติ
บ้านประกันบอกกันอยู่ยายล่ะแปลงเห็ดคือบ่มีเห็ดคือบ่มีสั่นบัดนี้มันมีสิทำไมอนุตาดี
ป๊า ด <laughs>
ข่อยบ่ตาดีเด้อข่อย บัดนั้นชุ่มชุ่มชื่นของมันโดดเดี๋ยวใส่นี่อันบักเสียง
ปาดปาด
ตัวนั้นมันออกมาฮอดพี่แล้ว ผู้ช่วยหาภารกิจที่ผู้ช่วย
แต่บัดนี้ข่อย บ่มีปัญญาเอาได้ตรงนี้
ให้ผู้เพิ่น เฮ็ดเป็น
เฮ็ดเป็นก็อยู่พุ่นแหล้วอยู่ ฮาโลพุ่นแหล้ว
ฮัลโหลก็บอกเขา
ไอ้นกกับข่อยสิต่างกันเด้อ
ฮัลโหล
เบิ่ง
<laughs> บ่แม่นใกล้สิมาแล้วบ่โหเอาออกเป็นแผงแบบนั้นเลยบ่
เอามันจังซั่นแล้วเขาจะได้
เก็บในในในเอาดูดูใหม่ดูใหม่
มันมันสองขีด้สามขีดตรง
โอ เก็บมาเป็นแผงแบบนี้เลยจ้ะ
มันปิดเด้
ง่ายบ่ได้
ถ้าไงมันจะหลุด
อืม
เอานี่ไหม ป้าเพียงแม่นักของแกว่ะ
ป๊าดจุ่มนี่
โอ้เพียงตัวนี้
จุ่มนี่ไหม
เขา
มาตรฐานมาตรฐาน
เขาเขาแก้ไขเองคือเขาแช่ให้มันข้ามคืนไว้
เออ
อย่าไป
เรารู้แล้วสิ
รู้แล้วบัดนี้สูตรมาขี้ควายพร้อมนะ
มาอันนั้นอันมันแหลมอยู่หักมันดอกเดียวอยู่
ดอกไง อืม
อันนั้นปล่อยให้มันแก่แล้วเนาะ
อืม
ไว้มื้อแลงเก็บอีกทีนี่
บ่มื้อเช้าก็แล้ว
มื้อเช้าพุ่นแล้ว
มันสิบ่บานหรือ
บ่เฮ็ดแปลงใหม่พันบานดอก
แต่หากบ่แน่เด้นี่ตัวนี้
บานตรงนี้ไปยัง
อืม สิคือสุเทียเด้
โอ้สวยงามมากเลยเห็ดเฟียง
เพียงแปลงเดียว
เห็ดเฟียงนี่งามนี่วะ
แปลงเดียว
มันขาว
เพิ่นสิคือสุเทียเด้สุเที
ได้นี่
โอ้มื้อแลงเดี๋ยวป้าสิมาเบิ่งเองดอกตัวนี้
ยนี่
มันขาวมันสะอาดนะ
อืม
ขาวสะอาดหนูมากสิแหละ
เอาบ่มากันยังว่าเห็ดอันเห็ดอันนั้นบ่ค่อยมักว่าเห็ดทั่วเนาะ
อันนี้เอาบ่เนี่ย
เบิ่งเอาเบิ่งพิจารณาเอา
เอาลูกเอารถนี่นี่เออนี่ล่ะ
แต่มื้อแลงต้องเอาได้นี่ไหม มื้อแลงต้องเปิดอีกได้แปลงสองแปลงนี่
เบิ่งอากาศ
ต้องอย่างเบิ่งละ
มื้อแลงสิเปิดอยู่ดอก
สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
อันนี้แหลมอยู่เด้เนาะของตอนนี้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ